มีเวลาประมาณ 15 วันที่จะชี้แจงนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้
ถอยแล้วจะมีที่ยืน ในบางครั้งถอยมันมีที่ยืน สู้ไปไม่มีที่ยืน
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นลูกแกะที่ไปเจอจิ้งจอกเฒ่า ระดับฮุนเซนเป็นนักรบมาตั้งแต่อายุ 15
ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ ต่อจากนี้ ก็จะมีได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณ15วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน 100% เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเรา เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ 100% นะคะพร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่านายกไม่ได้พูดถึงตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะหรือว่าจะรู้แล้วพี่ปุ้มทำในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
คอมเมนต์อันหนึ่งที่ผมคิดว่านายกอาจจะยังเข้าใจผิดนะคือมันไม่ใช่ว่า พอใจไม่พอใจ
อือฮึ
มันไม่ใช่ความพอใจไม่พอใจผมเชื่อว่า พี่เอ๋สมชายก็ประสบการณ์เยอะผมก็ผ่านมาเยอะเราไม่ได้มีอคติอะไร
ใช่
นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ เมื่อกี้ที่ท่านสมชายพูดว่าประเทศคอมมิวนิสต์เขาอัดกันเนี่ยผมโตมาในโลกตะวันตกไปเลยโลกตะวันตกมาเนี่ยเขาก็อัดกัน
อัดเทปนะอัดทั้งหมด
คือคุณเห็นประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์โทรคุยกับผู้นำต่างประเทศสิล้อมรอบไปด้วยคน
เป็นโต๊ะอย่างนี้เลย
ทั้งล่ามตัวเองทั้งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงดีไม่ดีมี White House Chief of Staff นั่งอยู่
ใช่ครับ
จด นะทุกคนได้ยินมุกยกหูอย่างเงี้ยแต่ทุกคนได้ยินหมด
speakerphone ด้วย
speakerphone ด้วยแต่ยกหูเพื่อให้เกิดความ
ใช่
เสียงชัดเจนขึ้นแต่จริงๆทุกคนได้ยินหมดอาจจะใส่หูใส่อะไร
ครับ
แต่กรณีนี้เป็นส่วนตัวหรือเปล่านายกอิงบอกว่าคุยส่วนตัว
มันไม่มีส่วนตัวไงอันเนี้ยคือไม่ใช่ว่า
พลาดใช่ไหมคะ
อันนี้คือพลาด แล้วก็ผมคิดว่าโปรโตคอลพิธีกรรมวิธีการผิดหมด
อือฮึ
แม้กระทั่งวันก่อนเนี้ยที่ท่านมาแสดงใหม่คือคุยกับประธานาธิบดีมาครองของฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังคุยผ่าน iPad แล้วก็ยังผมก็ยังไม่เห็นจริงๆถ้าผมเป็นคนจัดฉากนะพูดกันตรงๆนะผมจะเอาคนอื่นนั่ง
ครับ
แล้วทำให้เห็นว่าเนี่ยอันนี้เป็นทางการ
ซึ่งมีคนอื่นอยู่ครับ
ซึ่งมีคนอื่นอยู่แต่ไม่ถ่าย
ครับ แต่ไม่ถ่ายเพราะว่าเพื่อขออนุญาตนะไม่ได้ให้ร้ายนะเพื่อจะรองรับว่าไอ้ข่าวที่แล้วก็คล้ายกันแบบนี้
ถูกไหมครับ ใช่ใช่
เนี่ย
อันเนี้ยแล้วก็เมื่อกี้ที่ท่านสมชายพูดว่า ทำไมไม่ประท้วงเขมรจริงๆอ่ะการประท้วงทูตเรียกประทูตมาประท้วงต้องทำตั้งแต่วันที่29พฤษภาแล้ว
ใช่ครับ
และสิ่งที่ท่านนายกมาปฏิบัติหลังจากที่คลิปหลุดเนี่ย
แล้วมาประท้วง
มาทำทุกอย่างอ่ะประท้วงประชุมทูตอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันควรจะทำตั้งแต่28 29 1กุมภาพันธ์1มิถุนา
พฤษภา
ค่ะ
อืม
แล้วท่านจะไม่ตกอยู่ในสถานะนี้แต่พอดีท่านตกอยู่ในสถานะนี้เนี่ยผมเองก็ต้องด้วยความเห็นใจนะเพราะว่าผมว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่อยากตกอยู่ในสถานะนี้แหละแต่ว่าเพื่อประเทศชาติอ่ะ
ใช่ อืม ครับ
ค่ะ
วันนี้ ยังไงก็อยู่ต่อลำบาก ผมว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจ ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ โดยคำชี้แจงต่างๆหลังจากที่ลาออกเนี่ย ผมว่ายังดีกว่าที่จะดันทุรังสู้ไปอีก15วันหรือ20วันกว่าที่จะศาลจะวินิจฉัย
แต่ถ้าอ่านใจอ่ะอ่านใจพรรคเพื่อไทยอ่านใจเอาง่ายๆอ่ะคุณทักษิณน่ะ คุณทักษิณไม่น่าจะให้นายกลาออกไหมคะ
คุณทักษิณจริงก็กลับมาเรื่องนี้กันที่ผมก็เห็นด้วยกับท่านสมชายแต่จริงๆเป็นคุณทักษิณคุยกับคุณเซนเนี่ยจะไม่มีใครว่าอะไรเลยนะ
พี่ปุ้มว่า
ใช่
เหมือนค
ไมุ่ได้อยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ณ ใช่แล้วคุณทักษิณก็อาจจะบ่นทหารตัวเองแต่ว่าก็เป็นเครดิตส่วนตัวคุณทักษิณเหมือนคนแก่สองคนคุยกันเพื่อนกันนินทาชาวบ้านแต่นินทาอย่างอื่นไม่ได้นะนินทาอย่างอื่น
เดี๋ยวอันตรายอันตราย
เดี๋ยวโดนคดีเองนะ
อันนั้นมีคลิป
อันนั้นเดี๋ยวโดนคดีเองนะแต่ผมว่า
อันตรายอันตราย
ถ้าเรารออีก3 อาทิตย์เนี่ย มันมีคือสมเด็จฮุนเซนเองพี่สมชายคงจะวิเคราะห์ได้ดีกว่าผมแหละสมเด็จฮุนเซนเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบได้คืบเอาศอก
ใช่
อืม
แล้วก็วันนี้เขาก็จะชิงความได้เปรียบทางการเมืองแน่นอน
อืม
นะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเปลี่ยนแปลงในวิถีการประชาธิปไตยไม่ได้
อืมอืม
เราต้องแสดงให้โลกเห็นว่า อ้าวในเมื่อนายกเรามีปัญหาเราสามารถเปลี่ยนแปลงทางวิถีการประชาธิปไตยท่านลาออกสาวเสียงนายกใหม่แล้วไม่ต้องไปห่วงนะเจรจาของกับประธานาธิบดีทรัมป์หรือทีมงานของประธานาธิบดีทรัมป์ข้าราชการประจำยังเจรจาได้
เก่งมากอยู่แล้ว
แล้วแป๊บเดียวถ้าเร็วเนี่ย
อืม
ภายในไม่กี่วันด้วยซ้ำไปผมเชื่อว่าสามารถตั้งนายกสามารถตั้งครม.ได้ก็มีรัฐมนตรีไปเจรจาต่อได้
ครับ ครับ
อืม
ไม่ได้เรื่องใหญ่
ใช่
ไม่ได้เรื่องใหญ่แต่ว่าเรื่องใหญ่คือเครดิตของประเทศ
อือฮึ
อืม
ผมว่าวันนี้แม้กระทั่งทางทีมเจรจาทรัมป์เนี่ย รู้ถ้าเกิดเข้าใจอเมริกาเนี่ยอเมริกาก็ขย้ำเอาเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าทุกคนต้องปกป้องผลประโยชน์ตัวเองแล้วก็รู้ว่าจุดอ่อนของประเทศเราอยู่ไหนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนายกเป็นจุดอ่อนของประเทศ
ใช่ครับ
นายกต้องเอาตัวเองออกจากเวที
ถูก
อืม
นะครับจะดีที่สุด
ค่ะ
นะ
แต่ว่าจริง
แต่ดูแล้วไม่สู้หรอกผมตอบคุณเมย์นิดเดียว <laughs> เดี๋ยวให้พี่สมชายคุณทักษิณเป็นนักสู้
อืม
ใช่
แล้วก็คุณแพทองธารผมก็คิดดูผมไม่รู้จักท่านส่วนตัวแต่ว่าดูแล้วท่านก็คือลูกสาวคุณทักษิณ
เหมือนกันสู้
ก็คือสู้ใช่ไหมแต่ว่าสู้แล้วมันติดกับ
อืม
ส่วนตัวผมไม่ว่าเลยถ้าจะติดกับแต่ส่วนแล้วเอาประเทศไปติดกับด้วยเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเสีย ถอยแล้วจะมีที่ยืน
อืม
ในบางครั้งถอยมันมีที่ยืนสู้ไปไม่มีที่ยืน
สู้ในที่นี้ก็คือว่าน่าจะไม่ลาออกใช่ไหมคะใน
ก็คงไม่ลาออกดูจากซ้ำเสียงเมื่อ
เออเดินหน้า
อืม
กี้เนี่ยก็ยังพูดถึงความพอใจไม่พอใจทำให้ไม่สบายใจแล้วก็ยังมีข้อแก้ตัวในลักษณะที่เหมือนกับทนายให้แก้ตัว
อืม
ว่าดิฉันไม่ได้ได้อะไรแล้วก็ประเทศไม่ได้เสียอะไร ซึ่งพูดไปมันก็เข้าตัวมากกว่า
อืมก็น่าจะเป็นข้อต่อสู้ที่จะมีการชี้แจงกับศาลภายใน15วันตามนี้ไหมคะพี่เอกคิดว่า
ครับ คงเป็นอย่างนั้นแหละที่ทนายคงเตรียมให้แต่ซึ่งผมว่ามันยิ่งเข้าลึกไปอีกนะ
อืม
แล้วมันยิ่งเสียหายคือผมเรียนอย่างนี้คดีที่ผมไปยื่นสอบสวนกลางเนี่ยเป็นคดีที่ดูหนักที่สุดแต่เบาที่สุดเพราะมันไกลมากแล้วสู้กันตั้งแต่ตำรวจไปอัยการกว่าจะศาลเนี่ยคือผมเนี่ยพูดตรงๆก็คือ
ค่ะ
ขอให้ท่านลาออกซะเรื่องแบบนี้มันจะเบาลง
อืม
ท่านไม่ออกวันพูดแล้วท่านผมก็ต้องไปยื่นเพราะไม่งั้นผมก็เสียคำพูด สองก็คือปปช.เขารับอันนี้ก็ยังใช้เวลานะกว่าจะส่งไปศาลฎีกานักการเมือง
ใช่
ค่ะ
แต่อันนี้มีโทษตัดสิทธิ์ทางการเมืองเร็วที่สุดคือศาลรัฐธรรมนูญที่สวเขายื่นเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าไม่เกิน เท่าเอาให้เท่าพลเอกประยุทธ์
อืม37วัน
ประมาณนี้แต่ว่ามันจะติดกับดักประเทศไประยะหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยสุดก็มีรองนายกรักษาการมีรัฐปลัดกระทรวงมีอะไรว่าไปนะรัฐมนตรีรักษาการก็ว่าไป แต่ การถูกแบล็กเมลเนี่ยที่คุณฮุนเซนจะแบล็กเมลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอันนี้ความเห็นผมนะ
ครับ
แบล็กเมลไม่ได้
อืม
อยากแบล็กเมลอะไรก็ไม่มีเพราะคุณอุ๊งอิ๊งก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว
ใช่
มาในช่วงนี้ถึงแม้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็แบล็กเมลไม่ได้แล้ว
ใช่ทีนี้ผมเนี่ยกลับมาที่พูดถึง เข้าใจแต่ก็เห็นใจส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องยืนยันว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็น ลูกแกะ
ค่ะ
ที่ไปเจอจิ้งจอกเฒ่า <laughs> ระดับฮุนเซนทำเป็นนักรบมาตั้งแต่อายุ15จนอายุ73แล้วคุณอุ๊งอิ๊งเข้าสู่สนามการเมืองไม่เคยเป็นรัฐมนตรีไม่เคยเป็นสส มันโอ้โหคนละชั้นสู้กันไม่ได้ ต้องเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนม้าที่ไม่ใช่ม้ารบออกซะต้องเอาม้ารบเข้าไปแทน
ค่ะ
นะครับทีนี้ผมบอกงี้ว่าสิ่งที่คุณอิ๊งอาจจะบอกว่าตัวเองตั้งใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ผมบอกมันกระทำความผิดสำเร็จแล้ว
อืม
หนึ่งคือ เมื่อวันที่6มิถุนายน มีการเรียกประชุมผบ.เหล่าทัพเพราะรัฐบาลไม่ขยับ จะติดด้วยบุญคุณระหว่างอังเคิลกับคุณอิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทหารไทยเนี่ยเขาเข้มแข็งประสิทธิภาพศักยภาพการรบเนี่ยโอเคมากแล้วเขาปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้วอย่าลืมว่าคนเนี่ยเสียสละชีวิตตัวเองได้
ค่ะ
ลำบากไปอยู่ชายแดนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายทีนี้ เมื่อรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเขาก็ต้องตรึงชายแดนเมื่อให้ฝ่ายนู้นบุกเข้ามา เขาก็เสนอมาตรการซึ่งอันนี้สำคัญมากคือประชุมเสร็จวันที่6มีมติแล้วก็เสนอสภาความมั่นคงแห่งชาติ
อืม ค่ะ
หนังสือลงวันที่9มิถุนายนแต่ผมไม่เผยแพร่นะก็เคยพูดในเวทีที่รวมพลังแผ่นดินแล้ว
ค่ะ
สำคัญมากคือขอเสนอเรื่องมาตรการยกระดับการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งกำหนดที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติจะกำหนดประชุมวันที่16มิถุนายน ดูหัวข้อไม่มีอะไรแต่ในเนื้อหาเนี่ยชัดเจนนะครับว่า เอาลงรายละเอียดเลยนะก็คือเรื่องที่มีปัญหาพิพาทไทยกันมาเนี่ยนะเขาเสนอเรื่องเป็นมาตรการทางสันติวิธีในการกดดันกัมพูชาที่ใช้กำลังทหารรุกล้ำอธิปไตยไทย
อือฮึ
เห็นไหมไม่ได้เสนอใช้ปืนใหญ่เลยนะเสนออย่างนี้ครับ
ค่ะ
เอาข้อ2คือ 2.1 เลยกันย่อๆนะแจ้งให้ฝ่ายกัมพูชาเร่งรัดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีการค้ามนุษย์ ในทุกพื้นที่จับกุมบังคับใช้การต่อผู้กระทำผิดผู้สนับสนุนทั้งหมด
ค่ะ
2.2 ยกระดับป้องกันและปราบปรามเช่นตัดกระแสไฟฟ้า ระงับการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เข้าไปในพื้นที่
อืม
ที่เป็นบ่อนการพนันสแกมเมอร์ควบคุมสินค้ายุทโธปกรณ์ที่จะนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและอาชญากรข้ามชาติต่างๆ อย่าลืมว่าที่ หลายคนบอกว่าดินแดนหลังจาก จีนเข้าไปปราบในโกกั้งที่พม่าแล้วก็ย้ายกลับมาที่สีหนุวิลที่ปอยเปตหรือพนมเปญเนี่ยมันไปจากมันก็ย้ายข้ามกลับไปอีก
ค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายเนี่ย เพราะฉะนั้นทหารก็รู้จุดอ่อนแล้วนอกจากนั้นพอปิดชายแดนคืออะไรคาสิโน
อืม
ซึ่งเป็นรายรับ
ค่ะ
10% เนี่ยเข้าสู่ตระกูลฮุนนะผมบอกให้เลยนะครับเพราะเงินเป็นหลายหมื่นล้าน ดังนั้นเนี่ยมาตรการเบาไปหาหนักของกองทัพที่เสนอเนี่ย ปรากฏว่าวันที่9เสนอต้องเอาเข้าถ้ามาตรการนี้ใช้วันที่16นะ
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณเซนยอม
อืม
แต่บังเอิญนายกยอมรับว่าตัวเองโทรไปหาวันที่15จะบอกว่า ไม่รู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ความลับมันรั่วไปแล้วเพราะคุณเซนพูดเลยว่าเปิดด่านสิ ถอยทหารแล้ว
ในคลิปเสียงค่ะ
ซึ่งจริงๆก็คือถอยเฉพาะไอ้ ต้นพญาสัตบรรณกับตรงนั้นเองแต่ที่อื่นยังตรึงหมดเพราะทหารเขาก็เปิดให้ไม่ได้ นี่คือปัญหาแล้ววันที่16สั่งยกเลิกการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติไปตั้งคณะใหม่
อืม
ซึ่งอันนี้ยังมีข้อสงสัยว่ามีความรับผิดชอบตามกฎหมายไหมแต่ว่าโอเคละมีรัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
กลาโหมมีหัวหน้าหน่วยมาแล้วก็ปฏิบัติการแต่มันเลยทำให้เห็นว่า
อืม
มันอ่อน
อืม
ลงไปเยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยสรุปก็คือว่า จุดอ่อนตรงนี้เนี่ยนายกจะไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการหรือถูกคุณฮุนเซนแบล็กเมลก็ตามเนี่ย มันเป็น ความผิด ที่ผมคิดว่าในตำแหน่งหน้าที่นายกรัฐมนตรีส่วนนายกรัฐมนตรีบอกว่าตั้งใจดี ผมคิดว่าคนไทยตั้งใจดีต่อประเทศไทยทั้ง67ล้านแต่ความเป็นนายกรัฐมนตรีมัน24ชั่วโมง
อืม ค่ะ
ถ้าคุณแพทองธารไม่ได้เป็นนายก
อืม
แล้ววันนี้สมมติพ้นจากตำแหน่งลาออกเลยนะโทรหาลุงอังเคิลฮุนเซนทุกวันก็ไม่มีใครว่า
ค่ะ อืม
แต่เตือนไหมนะถ้าเอาความลับราชการที่รู้ในฐานะนายกไปให้นะ
เป็นอีก
โดนมาตรา120 122วงเล็บ3นะ
ค่ะ
ข้อหาจราชนนำความลับไปให้กับข้าศึกอันนี้มีโทษ ประหารชีวิตอีก
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ ไม่อยากคิดไกลไปขนาดนั้น